วันนี้เราจะพามาดู Isuzu Mu X ในลูกค้ามีรอยละอองสีจากน้ำยากันสนิมตรงบริเวณฝากระโปรงรถหลังคา แล้วก็รอยขนแมวตรงตัวรถ โดยทางร้านเรามีการแนะนำเป็นการเคลือบเซรามิก แล้วการเคลือบเซรามิกเนี่ยมันดียังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ภายใน 1 นาที ก่อนอื่นก็จะมีการปรับสภาพผิวกันก่อนนะครับผม โดยทางร้านเราจะมีการติดตั้งเทปกาวก่อน และตรวจเช็ครอยต่างๆ บริเวณรอบคันรถก่อนที่จะเคลือบเซรามิกกันนะครับ พอปรับสภาพผิวเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการใช้ตัว IPA เพื่อล้างน้ำยาที่ปรับสภาพผิวครับ แล้วก็จะถึงเรื่องที่เราจะพูดในวันนี้ ประโยชน์ของการเคลือบเซรามิกนะครับ จะช่วยในการทำให้รถดูใหม่ขึ้น เงางาม และช่วยในการฟื้นฟูสภาพสีรถ ช่วยทำให้น้ำเกาะตัวรถน้อยลง แต่เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ว่าน้ำจะเกาะไม่ได้เลยนะครับผม ถ้าใครสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาที่ร้าน CREAM CAR SPA AYUTTHAYA ได้นะครับ ขอบคุณครับผม